รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
นี่ก็เป็นร้านของน้องบูมเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นร้านของชำเนาะเราจะทำร้านอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้าง
อ๋อไปกู้กองทุนคนพิการมาครับ
ของพก.
ใช่ครับ
แล้วนอกจากร้านของชำเนี่ยเห็นบอกว่าทำอย่างอื่นด้วย
ผมก็ขายพระออนไลน์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาที่เขตบางขุนนนท์นะครับในซอยที่ผมเข้ามานี่ก็เห็นเข้ามาลึกพอสมควรนะฮะข้างในนี้เนี่ยมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาเกิดอุบัติเหตุนั่งวีลแชร์เหมือนผมเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เปิดร้านด้วยการที่เขาเนี่ยไปกู้ยืมเงินจากทางพก.มานะฮะตามสิทธิ์ของเขาแล้วเขาก็มาเปิดร้านเพื่อประกอบอาชีพของเขาเองนะฮะน้องเขาเนี่ยไม่ได้ เปิดร้านของชำอย่างเดียวเขาทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยที่ผมมองว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนพิการคนอื่นๆที่กำลังดูรายการอยู่ว่าเฮ้ยมันมีอาชีพพวกนี้ที่มันทำได้แล้วก็มันสร้างให้รายได้ให้เราด้วยนะครับยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะฮะยิ่งมีประโยชน์มากเลยเรื่องราวในวันนี้เป็นไงนะฮะติดตามชมพร้อมผมในรายการได้เลยฮะ สวัสดีครับน้องบูม
ดีครับ
ถามหน่อยดิโดนอะไรมาทำไมถึงนั่งวีลแชร์
อุบัติเหตุตอนไปโรงเรียนครับ
อือฮึ
ขับรถไปโรงเรียนผมจะขึ้นสะพาน แล้วก็ แต่พอดีก่อนจะขึ้นสะพานนะครับ
อืม
มีรถสามล้อครับ
อือฮึ
เขา ยูเทิร์นกลับ แล้วผมกำลังตรงไปพอดีก็เลยชนแล้วผมก็
ก็คือเขาอยู่เลนซ้ายแล้วเขากลับรถงี้เลยเหรอ
ครับผม
อืม
แล้วผมก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วรถเมล์ก็มาพอดีก็เลยลากไป
จากเหตุการณ์วันนั้นผ่านมานานหรือยังครับ
4 ปีได้แล้วครับ
4 ปีแล้ว แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเราไปมากไหม
มากครับ ผมนอนเป็นผักมา2 ปี 3 ปีครับ
ก็คือนอนติดเตียงเลย
ครับผม นอนอยู่เฉยๆ คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันครับ
แล้วในขั้นตอนของการรักษาเนี่ยพอเราเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เข้าโรงพยาบาล
ครับผม
รักษาตัวอยู่นานไหมครับในโรงพยาบาล
ได้เดือนเดียวครับ เขาให้ออก
อ๋อเดือนเดียวก็คือได้ผ่าอะไรเรียบร้อยรักษาเสร็จแล้วก็หลังจาก1เดือนนั้นเราทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วครับ ก็มารักษาข้างนอกครับ ไปศูนย์สิรินธร ไปหาหมอข้างนอก
ศูนย์สิรินธรไปทำอะไรบ้าง
ไปทำทุกอย่างครับ ไปกายภาพ
แล้วการที่เราได้ไปศูนย์สิรินธรเนี่ย
ฝึกเข็นรถเข็น
ช่วยเราได้เยอะไหมการที่เราได้ไปกายภาพ
ช่วยได้เยอะครับ ช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันในการเข้าห้องน้ำในการเข็นรถ
ก็คือเขาสอนเราหมดเลย
ใช่ครับ ทำทุกอย่างเลย สอนให้ชีวิตให้เป็น ให้อยู่ได้
ก็คุณผู้ชมครับปกติเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังสงสัยว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเวลาเกิดอุบัติเหตุเรากลายเป็นคนพิการเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะ เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับชีวิตเราจะต้องการขับถ่ายยังไงช่วยเหลือตัวเองยังไงนะฮะหลายๆท่านก็ผมแนะนำเลยนะไปศูนย์สิรินธรเพราะว่าศูนย์สิรินธรเนี่ยเขาเป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับยังไงเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้ค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคนพิการคุณทำบัตรคนพิการ1ใบนะฮะคุณไปที่ศูนย์สิรินธร รักษาฟรีกายภาพบำบัดฟรีดูแลฟรีทุกอย่างเลยนะฮะแล้วคุณก็จะออกมาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองน้องก็เป็นหนึ่งในเคสที่ออกมาแล้วก็สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะฮะน้องคนนี้ก็ผ่านศูนย์สิรินธรมา
ความรักมันต้องมาก่อนนะครับ ความเห็นใจเขาว่าไม่เหมือนคนปกติแล้ว เราต้องดูแลเขาเราต้อง support เขา ทั้งอาหารทั้งการกินทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับต้องอยู่กับมันให้ได้ถ้าเราไม่ ปรับสภาพจิตใจปรับสภาพ ความเป็นอยู่ให้มันเข้า กับ สิ่งที่เราอยู่เนี่ยเราก็จะทุกข์ใช่ไหม สอน ถึงเวลาแล้วต้อง ทำโน่นทำนี่เพื่อให้เราอยู่ได้แล้วก็ คนอื่นเขายังอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เหมือนเขาครับ
นี่ก็เป็นร้านของน้องบูมเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นร้านของชำเนาะ
ครับผม
เป็นธุรกิจบางหน้า
อืม
<laughs> ไม่ใช่ฮะจริงๆน้องก็ทำหลายอย่างครับข้างหน้าก็จะเป็นร้านของชำนะฮะที่น้องเขาทำงานอยู่ก็เปิดทุกวันเลยไหม
ใช่ครับ เปิดทุกวันครับ
ลูกค้าเยอะไหมเปิดร้านอย่างนี้
อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็นคนในชุมชนครับ
อ๋อ
ละแวกใกล้เคียงครับ
แล้วทีนี้พอเราเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยเราไม่มีเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะทำร้านอย่างเงี้ยครับร้านของชำเนี่ย ทำยังไงได้บ้าง
อ๋อไปกู้กองทุนคนพิการมาครับ
ของพก.
ใช่ครับ
เขาให้กู้มาเท่าไหร่
ประมาณ 10,000 มั้งครับ
10,000แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย
ใช่ครับ
แล้วเรากู้มาเนี่ยเราเอามาทำอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างครับ
ตอนแรกเลยใช่ไหมครับ ลงทุนซื้อชั้นวางครับ ตู้เนี้ยครับอันนี้
พวกตู้แช่พวกชั้นวาง
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของผมเองด้วย
ก็คือเงินส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่แล้วเงินเก็บส่วนหนึ่งก็แล้วก็บวกกับเงินที่เรากู้ยืมมาจากทางพก.
ใช่ครับ แล้วก็ของเก่าด้วย
แล้วเวลาเราจะกู้ยืม เวลาเราจะกู้ยืมจากทางพก.เราต้องใช้อะไรบ้างเอกสารบัตรคนพิการใบหนึ่ง
บัตรคนพิการครับ แล้วก็เขาก็จะมาดูบ้านผม ว่าลงทุนซื้อจริงไหม ทำของขายของจริงไหม
งานถึงบอกนะครับว่าคุณผู้ชมบัตรคนพิการสำคัญมากนะอันนี้น้องเขาก็ไปกู้ยืมมา คือไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยนะครับคือกู้เท่าไหร่ก็คืนเท่านั้นไม่มีคิดเงินเพิ่มนะฮะฉะนั้นเนี่ยบัตรคนพิการใครยังไม่ทำไปทำซะ นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่น้องทำร้านของชำแล้วเงินที่เราพอเราเอามาลงของพวกนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันถอนทุนเราหมดหรือยัง
คิดไม่ได้ครับ
ยี่ไม่ได้ <laughs> แต่ก็เลี้ยงเราได้ไปเรื่อยๆแหละ
ครับผมเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ผมใช้ระยะยาวมากกว่า
วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะถอนทุนเอง
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเงินที่กู้ยืมมาแล้วเกิดประโยชน์นะฮะเอามาใช้งานประกอบอาชีพในชีวิตจริงๆนะครับ แล้วนอกจากร้านของชำเนี่ยเห็นบอกว่าทำอย่างอื่นด้วย
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้าง
ผมก็ขายพระออนไลน์ แล้วก็ขายสบู่ออนไลน์ บางทีก็เสื้อผ้า จาก
ก็คือเพราะว่าเรามีหลักๆก็มีขายพระ
ครับผม ครับผมหลักๆเลย
ขายสบู่เสื้อผ้าแล้วก็ขายทุกอย่างที่มันขายออนไลน์ได้
ออนไลน์ครับ
เพราะว่าเราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไหนเนาะ
ใช่ครับ ช่วงโควิดด้วยครับ
ก็เลยเน้น ขายออนไลน์ คุณผู้ชมผมเริ่มสงสัยแล้วว่าน้องเขาขายพระอะไรทำไมมันทำให้น้องเขาสามารถมีรายได้แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองรวมไปถึงครอบครัวได้นะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยสบายๆกันดีกว่าสักครู่เดียวครับ
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ ผมต้องบอกผมเข็นรถไฟฟ้าจากที่บ้าน มาสมัครงานที่นี่เอง ก็ผมอยากทำงาน จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองด้วยตัวเอง แต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้เราภูมิใจคือแบบ เรามีงานทำนะ หน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดูแลชีวิตตัวเองได้ คือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก อย่าได้แต่คิดนะครับ โอกาสมันมีอยู่เสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณนะจะคว้ามันไว้หรือเปล่า
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เคียงบ่าเคียงไหล่
หนูก็จะบอกเขาว่าลองขายของออนไลน์ของเราก็มีพระพ่อก็มีสบู่พี่ก็มีหนูก็เลยอยากลองให้เขาลองไง พอเขาเริ่มขายของได้เขาก็จะมีกำลังใจพอเขาได้เงินแล้วเขาก็ รู้สึกสนุก <laughs> ก็เขาก็จิตใจเขาก็ดีขึ้นกว่าเดิม <laughs> เขาก็ไม่ท้อเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าไม่อยากออกไปไหนเขาก็อายเขาก็อายไงคะเพราะว่าต้องนั่งรถเข็นแต่พอตอนนี้เขาก็ อยู่ได้
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช่าพระเครื่อง <laughs> อยากเล่นฮะตอนนี้ก็เป็นพระที่น้องเขา ขายในส่วนของออนไลน์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะอันนี้แค่ส่วนเดียว
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพระส่วนใหญ่เนี่ยครับ เราเอามาจากไหน
ส่วนหนึ่งก็ของผมด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือแบบว่าตอนที่ผมประสบอุบัติเหตุเนี่ยครับ
อืม
มีคนช่วยผม
อืม
อุปการะ ให้พ่อมาเพราะพ่อเคยเปิดร้านอยู่
อือฮึ
แล้วแบบเห็นผมอ่ะป่วยมาก
อืม
เขาก็เลยแบบว่าอยากช่วย
อืม
ก็เลยได้ของมา
อือฮึ การที่เราจะเช่าพระขายพระอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีความรู้
ใช่ครับ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะรู้ว่าพระแต่ละรุ่นมาจากไหนผลิตยังไงใช่ไหม เราเอาความรู้พวกนี้มาจากไหน
ผมเล่นพามาได้ประมาณ16 ปีแล้วนะครับ
ก็คือตั้งแต่เล็กๆเลย
ใช่ครับ
เข้าวงการเพราะใคร
เพราะพ่อครับ
<laughs> ก็คือคุณพ่อเล่นพระอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วเวลาคุณพ่อไปวัดไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปด้วยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไปร้านก็ไปด้วย
อืม
แต่ก่อนเคยเปิดร้านอยู่ครับ
อืมก็คือพูดง่ายๆเรามีพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคุณพ่อไปวัดเราก็ไปด้วยคุณพ่อไปดูพระเราก็ดูด้วยอย่างนี้คุณพ่อก็เป็นเซียนพระเลยสิ
ใช่ครับ ก็ พอควรครับ
ใช่ครับไปก็ให้ดูเรื่อยก็คือ ลูกค้าเอาพระมาเราก็ให้ดูแล้วก็ที เพื่อนฝูงอะไรที่เขามา ที่ร้านอ่ะ ที่เขาเอาพระมาพวกเซียนใหญ่พวกอะไรพวกนี้เราก็จะให้ดู ว่าแท้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็พระที่ร้านด้วยอะไรด้วยเราก็ให้ดูครับ
ทีเนี้ยหลักการในการที่เราจะดูพระว่าอันไหนมีราคาอันไหนน่าสนใจอันไหนน่าเก็บสะสม เรามีหลักการในการดูยังไงบ้างมันควรจะต้องมีสายไหมว่าพระนี่มาจากที่ไหนสายไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ไม่มีความรู้เลยสอนพี่หน่อย
ส่วนมากเขาจะเล่นเป็นสายกันมากกว่าครับ
อืมอืม
ก็คือแบบว่าจะเป็นหลวงพ่อเราจะเล่นหลวงพ่อวัดไหนอะไรวัดไหนเราก็ต้องศึกษาวัดนั้นให้มาก
อืม
ๆดูให้มากๆชำนาญให้มากๆเพื่อที่จะได้ไม่โดนของปลอมครับ
อืม พระที่อยู่ตรงนี้องค์ไหนแพงสุด
พี่ลองเดาดูก่อนว่าองค์ไหนแพงสุด
พี่เหรอ
ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยครับ
อันนี้ปะ
อันนี้ก็ลอง
อันนี้ลองใช่ไหมเฮ้ยตาถึงอันนี้ <laughs> งั้นองค์ไหนแพงสุด
องค์นี้ครับ
เท่าไหร่ครับองค์นี้
100,000ครับ
100,000 บาทถ้วนคืออันนี้เขาเรียกกันว่าพระอะไรครับ
อันนี้เหนือดวงครับ
อ่าฮะทำไมมันถึงแพงอ่ะ
คนนิยม
อ๋อคนนิยม
แล้วก็มีประสบการณ์ แคล้วคลาด
อือฮึอือฮึ พระเนี่ยราคาจะดีหรือไม่ดีเขาเอาอะไรมาเปรียบเทียบครับเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ว่าพระอันนี้ราคามันดีแต่อันนี้คนเล่น เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์เปรียบเทียบ
เกณฑ์ใช่ไหมครับ ก็คือ ค่านิยมครับในการซื้อของพระ
อืม
ลูกศิษย์หนาแน่น
อืม
คนศรัทธามาก
ทีนี้พี่ถามนิดนึงกรณีที่เราซื้อพระขายพระเนี่ยมันจะต้องดูว่าอันนี้พระจริงพระแท้พระปลอมอะไรอย่างเงี้ยและการที่เราขายออนไลน์เนี่ยลูกค้าก็จะมั่นใจได้ยังไงเฮ้ยเขาซื้อจากเราไปเดี๋ยวมันเป็นพระแท้แน่นอน
ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อผมหรอกว่าผมอาจจะส่งพระให้เขาหรือเปล่า
อืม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 
แต่เรามีเฟซตัวจริงแล้วก็ เราต้องถ่ายบัตรประชาชน
ครับ
ให้เขาดูแล้วก็ ลูกค้าเชื่อมั่นในเราครับ
สำคัญคือฐานลูกค้าที่เขาเชื่อมั่นชื่อเสียงที่เราทำใช่ไหม
ใช่ครับ ชื่อเสียงมากกว่า
เพราะปัญหาของการขายออนไลน์คุณผู้ชมมันไม่ใช่เฉพาะในวงการพระมันทุกวงการแหละไม่ว่าคุณจะซื้อของอะไรสักอย่าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยประสบปัญหาว่าเราซื้ออะไรไปสักอย่างหนึ่งอาจจะแค่100 บาทก็ได้แต่ว่าของมันไม่มาหรือว่าอาจจะโกงเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่เราจะ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าว่าสิ่งที่เราขาย มันคือของจริงและเราส่งให้เขาจริง แล้วนอกจากพระแล้วเนี่ยก็มีบอกมีสบู่มีเสื้อผ้า
ใช่ครับ
สบู่นี่เป็นแบรนด์ของเราเองเลยไหม
ของพี่สาวครับ
อ๋อของพี่สาวไหนมีแม่ตัวอย่าง
นี่เลยครับ
อ่า
สบู่ไอรัก
ไอลักซ์แล้วสมมติว่าอยากจะอุดหนุนไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องสบู่ก็ตามเสื้อผ้าก็ตามสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ที่ไหนบ้าง Facebook
เฟซบุ๊กเลยครับ
ชื่อ
Facebook ไอรัก
อ๋อไอรักเลย
เนเทล
อ่าฮะ แล้วถ้าอย่างในกรณีอยากจะเช่าพระ
เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ครับ
ได้ยังไงคุณผู้ชมถ้าสนใจจะอุดหนุนน้องอยากได้พระสักองค์หนึ่งไปไว้บูชานะฮะก็เข้าไปใน Facebook ของน้องได้ก็น้องบูมจะให้คำปรึกษา
ธงชาติไทยเราขึ้นอยู่ตรงกลาง พอรับเหรียญเสร็จก็มีร้องเพลงชาติไทยใช่ไหมครับก็ร่วมร้องเพลงด้วยน้ำตามันก็เหมือนกับซึมออกมานะครับมันเหมือนกับว่า เราเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ นำธงชาติไทยขึ้นโอลิมปิกสเตเดียมที่ออสเตรเลียได้เงี้ย
ให้โอกาสบุคคลเหล่านี้เพื่อเป็นพลังของสังคมของเราต่อไป
ลองจินตนาการดูว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความมืด มืดจนท่านไม่อาจมองเห็นความงามรอบตัวได้ ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกที่ไม่เคยเห็นใบหน้าของลูกเลย ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกซึ่งท่านสามารถได้ยินเพียงเสียงที่คนอื่นๆกำลังคลึกครื้นสนุกสนาน กว่า 20 ปีมาแล้ว โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กตาบอด ช่วยให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี ขอความกรุณาจากท่านให้การสนับสนุนแก่เด็กตาบอดเหล่านี้ เพื่อช่วยพวกเขาสามารถมองเห็นอนาคตของตน
เคียงบ่าเคียงไหล่
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีเนี้ยมันส่งผลกระทบกับชีวิตเราไหม
ช่วงแรกครับ แต่ส่งผลกระทบในการใช้ชีวิตมากกว่า
อืม
ไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่แต่บ้านต้องกักตัวตลอด เพราะถ้าคนพิการถ้าเป็นเนี่ยมันลำบากมาก
อือฮึอือฮึ
ในการเข้าห้องน้ำหรือการทำอะไร การเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรามีขั้นตอนในการ รักษาความปลอดภัยให้ตัวเองยังไง
คือ อยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลยครับ
ไม่ไปไหนเลย
ใช่ครับ
อืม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 
คือกลัวมากเพราะผมเป็นหลายโรคมาก
<chuckles> อาก็คือคนพิการปกติก็ค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้ว เราก็เลยพยายาม save ตัวเอง
ใช่ครับ
ทีนี้พี่ถามหน่อยในอุปสรรคในการทำงานเนี่ยด้วยความที่เรานั่งวีลแชร์การที่เราจะออกไปไหนมาไหนไม่ว่าจะไปเช่าพระหรือว่าไปส่งพระให้ลูกค้าเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วแหละว่าเรานั่งวีลแชร์เนี่ยอุปสรรคพวกนี้เราแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
ครับผม อย่างแรกเลยคุณพ่อครับ ครอบครัวช่วยกันในการขายของทุกอย่าง
อืม อือฮึ อือฮึ
ถ้าไม่ได้ครอบครัวผมก็ คิดไม่ได้เหมือนกัน
ก็คือหน้าที่บูมก็คือขายของ
ใช่ครับ
คุณขายเสร็จปุ๊บพ่อส่งของให้หน่อย
ผมมีหน้าที่เจรจาในการขายของ
อา
ลูกค้า คุยกับผมอย่างเดียวเลย
อืม
แต่คนส่งคือพ่อคือครอบครัวคือแม่
อือฮึ อือฮึอือฮึแล้วอย่างเวลา เรานั่งดูเนี่ยเลื่อนๆเฮ้ยพระองค์นี้เราชอบเนี่ยเราอยากได้ เราทำยังไงอะ
อยากได้ใช่ไหมครับ ถ้าส่วนมากเนี่ย จะมีแบบ เราต้องดูพระองค์จริงใช่ไหม
อืม
ผมก็ให้พ่อไป
อืม
ให้พ่อไปดูให้พ่อถ่ายรูปมา ให้ชัดให้อะไร ประเมินกันสองคิดด้วยกันว่าจะซื้อดีไหม
อืม ก็คือสรุปได้ว่าการที่เราเป็นอย่างเงี้ยอย่างน้อยเรายังมีครอบครัวในการที่ support เรา
ครับ
ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ทำงานได้แล้วก็สามารถซื้อขายออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็หนูก็บอกเขาว่า ถ้าอนาคตน้องไม่หายพี่ก็จะอยู่กับน้องคือพี่ก็จะดูแลน้องแทนพ่อแม่หนูก็ไม่อยากให้เขาเครียดเขาอยากไปเที่ยวไหนหนูก็พาเขาไป ให้เขาคิดว่าเออถึงเขาจะเป็นอย่างนี้แต่เขาก็ยังไปไหนมาไหนได้นะ หนูก็จะพยายามพาเขาออกไปเที่ยวอย่างที่เขาเคยไปเขาอยากไปหาเพื่อนหนูก็พาเขาไป ไปส่งไปรับ
ขอให้ทุกคนสู้นะครับกำลังใจครอบครัวดูแลกันเพราะว่า กำลังใจของครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับ
ทีเนี้ยพี่ถามเพิ่มนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องการค้าขายออนไลน์เรามีการวิธีการหาข้อมูลในตลาดที่เราจะทำหรือว่าช่องทางในการขายเนี่ยเราสามารถเข้าไปเผยแพร่ที่ไหนได้บ้าง
ส่วนมากจะเป็นในเฟซบุ๊กและในเว็บไซต์ครับ
อืม
ในการหาของ
ครับ อืม
เราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเราจะทำอะไรมากกว่า ถ้าเราจะทำอันนั้นนะเราก็ต้องศึกษาให้มากๆมันออกมาจะได้ดีครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
จะได้ไม่เสียใจทีหลัง
ครับ ทีเนี้ยในอนาคตเนี่ยเรามองว่าเราจะต่อยอดธุรกิจการขายของเราเนี่ยออนไลน์ไปในทางไหนอีกไหม
มีครับ
อืมจะทำอะไรต่อ
จะ ไปต่างประเทศ
ก็คือขายในต่างประเทศ
ใช่ครับ
ก็คือเห็นบอกว่าตอนนี้พระของเราเนี่ย
เว็บไซต์ต่างประเทศครับ
มันไม่ได้ขายเฉพาะในบ้านเราด้วยจริงๆตอนนี้เขาค่อนข้างขายไปต่างประเทศแล้วมีประเทศอะไรบ้างตอนนี้ที่มาซื้อ
ใช่ครับ มาเลฮ่องกงสิงคโปร์
อืม อือฮึ
แถวบ้านเราหมดเลยครับโซนแถวบ้านเรา
อืมก็คือรอบๆทำไมเขาถึงเล่นพระไทยล่ะ
ใช่ครับ ความนิยมครับ
อืม
ในการศรัทธาด้วยเขาศรัทธา
อือฮึ
เขาขอได้
อืม
เขาอธิษฐานได้ครับ
ครับ อืม
คนเลยเชื่อ
ก็คือไม่ได้คือต้องบอกว่าพระไทยไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยนะคุณผู้ชมต่างประเทศก็สนใจนะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าฮะ อนาคตเราจะมีแผนขยายความฝันของเรายังไงบ้างครับ
อยากมีนายทุนเยอะๆหนาๆ
อืม
ช่วยพ่ออีก
อืม
ช่วยครอบครัวอีก
ก็คือต่อยอดธุรกิจอันนี้ออกไปอีกใช่ไหมพี่อยากให้บูมฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เขาหน่อย
ครับผม ครับ คือถ้าเราท้อเนี่ย คนข้างหลังท้อกว่าเราครับ
อืม
แต่ถ้าเราสู้คนข้างหลังก็จะสู้ไปพร้อมเรา ขอให้สู้เสมอครับ
อืม
เพื่อครอบครัวและตัวเราเอง
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นน้องบูมนะครับที่ทำธุรกิจค้าขายของตัวเองค้าขายออนไลน์แล้วก็ครอบครัวน้องบูมน่ารักมากที่คอย support น้องบูมจนทำให้น้องบูมเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมใช้ชีวิตของเขาเองได้ณปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับผมแล้วก็น้องบูมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คุณผู้ชมฮะคนพิการนะครับบางทีไม่สะดวกที่จะเดินทางไปไหนต่อไหนนะครับอย่างน้องบูมนะฮะก็เป็นคนพิการอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกตรงว่าบ้านเนี่ยอยู่ในซอยที่ค่อนข้างลึกมากฉะนั้นเนี่ยครับสำหรับน้องบูมเองการที่เขาสามารถค้าขายอยู่ที่บ้านได้หรือประกอบอาชีพธุรกิจออนไลน์ได้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขาสามารถทำงานที่บ้านได้เลยและรายได้เหล่านี้ก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองและก็เลี้ยงดูชีวิตครอบครัวได้ด้วยนะครับยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่กำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้ อย่าลืมนะครับว่าการขายออนไลน์ณปัจจุบันเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ
คนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล